ทุกครั้งที่ผมออกเดินทาง ผมมีเป้าหมายเสมอ และครั้งนี้เป้าหมายของผมก็อยู่ในทะเลคาริเบียนประเทศ Belize
Yeah, so they shoot a rod, no? Fishing.
มาถึงแล้วครับ หลังจากที่ผจญภัยมานานหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถามคนที่ประเทศ Belize นะครับว่าที่ไหนผมจะไปผจญภัยตกปลาในแม่น้ำได้ก็ได้ที่นี่ครับแม่น้ำซิทีแล้วก็ได้ข้อมูลว่าที่นี่มีที่อยู่ แต่ว่าทั้งหมู่บ้านเนี้ยมีที่พักแค่สองที่หายากมากเลย เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์ก็โทรไม่ต้องเหมารถแล้วก็มาเคาะประตูเอาก็ได้ที่นี่ครับ เนี่ยเป็นที่พักมีอยู่สองหลังข้างหลังนี่ครับมีห้าร้อยกับสี่ร้อยถูกหน่อย แต่ข้างบนนี้ก็เป็นห้องรวมครับสามร้อยบาท ถูกมากเลย ผมก็อยู่ห้องรวมเพราะว่าแปลกใจมากไม่มีคนอยู่ ผมก็ถามคนที่ดูแลเขาชื่อมาเซโล มาเซโลบอกว่าไม่ค่อยมีคนหรอก มีคนแค่เฉพาะ weekend หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ยก็จะมีคนมาพักบ้าง ก็คนอเมริกา คนเยอรมันอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยมีครับวันธรรมดา ผมก็เลยอยู่กับเขาแค่สองคน แล้วก็แต่อาหารอะไรเงี้ยต้องคงต้องหาเอาเอง เพราะเขาบอกว่าไม่มีคนทำให้นอกจากผมกับเขาช่วยกันทำอะไรเงี้ยครับ ก็เงียบมากครับ รอบๆ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนห้องนะครับ ว่าบนห้องที่ผมอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อคืนเนี่ยมันเป็นยังไงเรียบๆง่ายๆครับ อยู่สไตล์แบบโฮสเทล ก็ bunk bed มีมุ้ง ก็แมลงเยอะมากครับ sandfly กัดตีนแทบแหก เยอะมากครับ ก็เนี่ยครับ แต่ให้มันอยู่บรรยากาศรอบๆครับ แม่น้ำสุธีครับ นี่ก็บรรยากาศของแม่น้ำสุธีในประเทศ Belize นะครับ ในอเมริกากลาง จากตรงนี้ไปถึงปากแม่น้ำก็จะออกสู่ทะเลคาริบเบียนประมาณ สิบ กิโลครับ ก็อดใจรอไม่ไหวแล้วที่พรุ่งนี้จะได้ออกตกปลาจะไปหาปลาท้องถิ่นนี่ครับ ปลา Tarpon ปลาสนุก ก็อดใจไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปเจอกันครับว่าพรุ่งนี้จะได้ไหมปลาที่ผมใฝ่ฝันเอาไว้ครับ
ป่าโกงกางในประเทศ Belize ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก มันทำให้มีปลาอาศัยอยู่อย่างมากมาย แต่ก็นะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะตกปลาที่นี่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ผมเปลี่ยนเหยื่อหลายตัว ปลาที่เข้ามากัดเหยื่อไม่ว่าจะเป็นปลา Tarpon ปลาสนุก มันก็เข้ามากัดอย่างระแวง เข้ามาโฉบเหยื่อบางตัวเอาหางฟาด บางตัวพุ่งขึ้นมาจากในน้ำ แล้วก็กัดเหยื่อของผม แต่ไม่โดนครับ ขณะที่ผมตกอยู่นั้น ผมก็มาเจอปลาสนุกตัวหนึ่ง ลอยตัวอยู่ใต้ต้นโกงกาง ไม่ว่าผมจะตีเหยื่ออะไรไปก็ตาม มันก็ไม่สนใจและว่ายผ่านไปอย่างช้าๆ
Really quiet.
ด้วยสภาวะอากาศ หรือน้ำที่อาจเปลี่ยนแปลงในวันนั้น มันอาจจะทำให้ปลาไม่กัดเหยื่อของผม แต่ในที่สุด มันก็มีปลาตัวหนึ่งเข้ามากัดเหยื่อของผมอย่างแรง ขณะที่ผมอยู่กลางแม่น้ำกับไกด์ของผม ไกด์ของผมบอกผมว่า เฮ้ยทับ มันอาจจะเป็นปลาสนุกที่คุณตามหาอยู่ก็ได้นะ ผมสู้กับมันอยู่นาน วนรอบเรือซ้าย วนรอบเรือขวา ผมก็ยังไม่เห็นหน้าตาของปลาสนุกตัวนี้ ปลาสนุกมีหน้าตาคล้ายคลึงกับกระพงขาวบ้านเรา แต่มันเป็นปลาที่อยู่ในทะเลคาริเบียน ซึ่งผมก็ยังไม่เคยตกได้เลย
Fucking strong.
ผมเจอกับปลาสนุกครั้งแรก มันอยู่ในจานข้าวของผม ที่ประเทศบราซิล เพื่อนของผมได้สั่งให้ผมบอกว่าปลาชื่อโรบาโรเป็นปลาที่อร่อยมาก และจากนั้นผมก็จำมาตลอดว่าปลาที่ชื่อโรบาโรนั้นคือปลาอะไร จนในที่สุดก็มาเจอในตลาดอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศ Belize ก็รู้ว่ามันคือปลาสนุกนั่นเอง และวันนี้มันอาจจะเป็นเจ้าตัวที่อยู่ในปลายสายของผมก็เป็นได้เห็นหน้าของผมที่ผิดหวังครับ เข่าแทบทรุด สู้เบ็ดกันอยู่นาน มันไม่ใช่ปลาสนุกที่ผมตามหา มันคือปลา Crevalle Jack ครับ หรือที่เมืองไทยเราเรียกกันว่าปลากระมง ครับ ก็ผิดหวังนิดหน่อยครับ แต่อย่างน้อยก็ได้ปลาขึ้นมาหนึ่งตัวครับ ถือเป็นปลากระมงไซส์สวยทีเดียว
ลุ้นตั้งนานครับปลาแจ็คนี่เอง
คนไทยก็คงคุ้นเคยกับชื่อปลากระมงเป็นอย่างดีครับ อีกชื่อหนึ่งที่เราเคยได้ยินผ่านหูมาก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับชื่อว่า
ปลาที่มี พลังมากครับ
Trevally Jack
เขาจริงๆแล้ว
แต่ที่ทะเลคาริเบียนนะครับ
ปลา
เขาจะไม่เรียกว่า Trevally เขาจะใช้ตัว
ทางแจ็คครับ
C ขึ้นหน้า จะเรียกว่า
ง่าย
Crevalle Jack นะครับ
ว่า
C แทนตัว T ปลา Crevalle Jack ครับก็จะมีเกล็ด
ว่ายน้ำชิวมากครับ กินไม่เลือก
เล็กๆทั่วตัวนะครับ
แต่ก็ยังไม่ถึงกลางชาย
เป็นปลาที่ล่าเป็นฝูงมีความรวดเร็วมากครับเพราะว่าดูจากครีบและหางที่เรียวนะครับทำให้ปลาพวกนี้มีความปราดเปรียวอย่างมากครับ ก็ได้ปลา Crevalle Jack ไปแล้ว ตอนนี้ก็ผมก็ต้องเบนเป้าหมายกลับไปสู่สิ่งที่ผมตั้งใจไว้ครับเป็นปลาสนุกกับปลา Tarpon ครับเราย้ายหมายจาก กลางแม่น้ำครับปากแม่น้ำเราเข้ามาหาทะเลสาบหรือที่เรารู้จักกันว่าวังปลานั่นเองครับเป็นวังเป็นทะเลสาบน้ำกร่อยที่เชื่อมติดกับทะเลครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าผมจะได้ปลาที่ผมตั้งใจไว้ไหม จากที่ผมตีเหยื่ออยู่นานครับก็ไกด์ของผมก็พามาถึงวังปลาแห่งนี้ครับมันมีปลา Tarpon ครับ ที่ในทะเลคาริเบียนนะครับเยอะมากมันขึ้นจิบน้ำครับมันลักษณะขึ้นจิบน้ำเขาจะเรียกกันในแถบนี้ว่าโรครับ คือมันจะขึ้นม้วนตัวครับมันจะขึ้นม้วนตัวบนผิวน้ำจะเห็นครีบเลยครับพอเราเห็นปุ๊บเราก็จะตีใส่มันทันทีแต่ว่าที่ในภาพนี้คงไม่เห็นเพราะว่ามัน เป็น size baby ครับเขาเรียกว่า baby tarpon ครับลักษณะ จะเล็กน้ำหนักจะไม่เกินสิบกิโลครับเรียกว่า baby tarpon มันขึ้นตรงไหนผมตีใส่มันตรงนั้นครับก็ยังหลอกมันไม่ได้ครับผมก็ยังเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆก็ได้แต่หวังว่า เหยื่อที่ผมใช้ จะถูกใจ Tarpon เหล่านี้ครับ
Yeah, here it come. Go, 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 go. Snook, snook. Go, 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 go.
Barracuda.
Barracuda.
Yeah.
No, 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 I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Good, good. No, no, I'm not good at all. <laughs> Ooh.
ว้าว
Mm-hmm.
Huge barracuda.
Yeah. Sure money.
You can see me now? Yeah. Yeah. It's good like that. ตก Tarpon ครับ Barracuda Barracuda อยู่ในอ่าง ในทะเลสาบทะเลสาบน้ำก่อยครับ โอ้โห ตัวใหญ่ใช้ได้เลยตัวนี้ ไม่ไม่ได้สายลวดนะครับ สายเอ็นอย่างเดียวกลัวหลุด
I'm sure if the net will hold it.
Huh?
So I'm sure if that net will hold it.
Not the whole net. ว้าว เก้าถึงสิบโลนะครับ Barracuda ใช้ป๊อปแล้วก็ใช้ที่เราใช้กันที่ประเทศไทย กระพง ใช้เหยื่อแล้วก็เหนื่อยเป็นป๊อปครับป๊อปแล้วก็แถม fly เข้าไปเนี่ย fly ติดเต็มปากเลย ป๊อปอย่างเดียวไม่ได้เล่น pop fly เลย Barracuda ที่ Belize น้ำกร่อยใหญ่จริงเลยโอเคอยู่ในทะเลสาบน้ำน้ำน้ำก่อยครับที่ที่เชื่อมกับทะเลครับ ที่เมื่อกี้ปลาสากกินพอใช้ป๊อปครับป๊อปแล้วก็ เพราะตอนแรกอ่ะมันมันไม่ค่อยได้เพราะว่า ปลาเข้ามากัดกัดแล้วกัดกัดป๊อปกัดแล้วกัดกระเด็นกัดแล้วกัดหลุด พวกไอ้ปลา tarpon ครับปลาสนุกที่ผมตามหาอยู่จริงๆมาหาปลาพวกนี้มันกัดแล้วไม่ได้กัดห้าทีแล้วเมื่อเช้าเมื่อวานอีกเป็นสิบไม่ได้ตัวแล้วติดติดนิดๆติดก็หลุดผมเลยตัดสินใจผมเคยเห็นตอนไปตกเมืองไทยเคยเห็นคนเขาเล่นใช้ตัวป๊อป แต่เขาก็ใช้ตัว fly ผมเลยเอาวะ ลอง fly ติดข้างหลังเบ็ดตัวใหญ่เข้ามุมปากเนี่ยไม่รอด เพราะมันมันไม่ค่อยระแวงแล้วมันไล่กัดลูกปลาเดี๋ยวนี้ตัวเนี้ย fly ตัวขาวตัวนี้ผมก็เลยเฮ้ยลองใช้ดีกว่าเพราะผมเคยตกได้ tarpon ผมมาใช้นี่ แล้วมันเข้าไปลึกมันเข้ามาในปากมันติดแน่นแน่นกว่าไอ้เป็ดสามทางตัวเล็กนะครับผมเลยเอามาเชื่อมเอาวิถีคนไทยมาใช้สำเร็จเลยที่อเมริกากลาง ไม่ได้ปลา tarpon ก็ได้ปลาสากยักษ์ใหญ่มากผมว่ามีถึงสิบโลนี่ครับ วิถีคนไทยเอามาใช้ที่คาริเบียน